วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง สุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเอตัง
สายหนึ่งจะมาทางซ้ายลงมาทางถนนเอกชัยอีกสายหนึ่งจะไปทางขวาไปทางสุขาภิบาลนะครับ แล้วเดี๋ยวจะวนกลับมานะครับ อาจจะแบ่งครึ่งนะครับสองสายนะครับ เจ้าหน้าที่ประจำจุดนะครับเจ้าหน้าที่ประจำจุดนะครับตอนนี้พระเริ่มออกรับบาตรแล้วนะครับ ให้ประจำจุดนะครับดูให้เรียบร้อยนะครับ แบ่งเป็นสองสาย นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่บกรนะครับช่วยกัน นะครับแบ่งสองสายเดินไปตรงกลางเดินไปตรงกลางนะครับสายหนึ่งจะวนลงมาทางถนนเอกชัยนะครับอีกสายหนึ่งจะมุ่งหน้าไปทางถนนสุขาภิบาลนะครับ เป็นสองทางนะครับจะแบ่งขึ้นแบ่งขึ้นนะครับขอท่านได้อยู่ประจำ มาตามโต๊ะนะครับอยู่ตามโต๊ะนะครับเดี๋ยวจะมี แล้วจะมีเจ้าหน้าที่นะครับของอปรในเขต
มาใส่บาตรทำบุญพี่น้อง
นะครับโซนแรกจะเป็นของบางขุนเทียนรับผิดชอบโซนกลางจะเป็นของบางบอนรับผิดชอบนะครับส่วนโซนหลัง
ใส่บาตรทำบุญขึ้นปีใหม่อยู่ที่สนาม
ก็จะเป็นของมูลนิธิธรรมทีปสัมโพธิญาณโทรห้าศูนย์ศูนย์
หน้าตลาด
นะครับอปรเขตบางแคจุดบางพึ่งแล้วก็มีทางอมรินทร์นะครับแล้วก็มีทางหน่วยงานภาคีเครือข่าย
บางบอน
ที่มาร่วมช่วยกันประมาณเกือบร้อยนายนะครับเกือบร้อยนายในของนะครับ เดี๋ยวนะแบ่งแบ่งมาทางนี้นะครับสารวัตรทหารนะครับแบ่ง ไม่แบ่งอยู่แล้วอยู่แล้วเขาแบ่งกันเรียบร้อยแล้ว แบ่งสองสายนะครับสายหนึ่งตัดเดินมาทาง นะครับพี่น้องประชาชนนะครับท่านใดที่ระหว่างที่กำลังจะใส่บาตรถ้าเป็นไปได้นะครับถอดรองเท้าสักนิดหนึ่งนะครับก็ดีนะครับ
สบายดีสบายดีเลยสวัสดีท่านผู้ชม
นะครับมีทั้งพี่น้องประชาชนคนไทยและก็คนต่างชาตินะครับที่ได้มาร่วมทำบุญใส่บาตรนะครับให้
ที่เข้ามา รับชม
วันนี้เราได้นิมนต์พระมาจำนวนทั้งห้าวัด นะครับเนื่องจากแต่ละวัดท่านก็มีจัดกิจกรรม
ตอนนี้ว่ามนต์คนละนาดก็มาร่วมทำบุญ
มีทั้ง
ที่หน้าตลาดบางบอนพี่น้องถนนเอกชัย
วันนี้เราได้นิมนต์พระนะครับทางครอบครัวผู้สูงได้นิมนต์พระมาจากวัดสิงห์จากวัดกำแพง วัดอินสุขารามวัดหัวกระบือและวัดบางบอนนะครับทั้งห้าวัดนะครับจำนวนห้าวัด มีพระมาทั้งหมดจำนวนสี่สิบเก้ารูปนะครับสี่สิบเก้ารูป ซึ่งเราแบ่งเป็นสองสายนะครับ ซึ่งระหว่างเราเดินเดินนะครับรับบาตร
ใส่บาตรทำบุญ ขึ้นปีใหม่พี่น้อง
นะครับจากพี่น้องประชาชนนะครับ
วันที่หนึ่ง ของปีใหม่
เจ้าหน้าที่บันทึกภาพนะครับเจ้าหน้าที่บันทึกภาพช่วยบันทึกภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว ไปด้วยนะครับเจ้าหน้าที่บปรนะครับที่รับผิดชอบเรื่องการบันทึกภาพ ช่วยบันทึกภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวไปด้วยนะครับ นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทาง
มาร่วมทำบุญกันพี่น้อง
สน.บางขุนเทียนนะครับ ที่ได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยอำนวยการจราจรนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่ระหว่างดำเนินการกิจกรรมทำบุญใส่บาตรนะครับ
นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มนิดหนึ่งนะครับ ใครที่ มี แบงค์ เงินอยู่ในข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแยกออกมานะครับเงินที่เป็นแบงค์ ใส่ในย่ามนะครับใส่ในย่ามส่วนข้าวสารอาหารแห้งใส่ในบาตรพระนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ปัจจัยนะครับปัจจัย ใส่ในย่ามพระคุณเจ้า เลยนะครับปัจจัยนะครับแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งก็ใส่ใน ใส่ในบาตรนะครับวันนี้ ตอนแรกเราก็ประชาชนทำไมบางตาแต่พอได้เวลานะครับเป็นอันรู้กันว่าช่วงเวลานี้ ถึงเวลาที่พระคุณเจ้าเดินรับบาตร ทุกคนก็ออกมาตอนนี้ ภาพออกมาสวยงามมากนะครับขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวบางบอนและใกล้เคียงนะครับ
มาใช่ไหมซื้อแล้วก็มาเข้ามานี่
ที่ เห็นความสำคัญนะครับเห็นความสำคัญในการจัดงาน
แล้วก็จะยังอีกผ่าทั้งอีกผ่าอีก ตอนหนึ่งได้ผ่าสาม
ในวันนี้
บ่องก็ได้ฮะ
มาร่วมกันทำความดี
ว่าคนก็จะ แต่เด้นี่มานี่
มาร่วมกันทำความดีนะครับใส่บาตรตั้งแต่
เด้นี่มาเข้า
วันที่หนึ่งนะครับ เงินทองล้นกระเป๋าเป็นอันดับสองนะครับ สองอย่างนี้ถ้ามีครบรับรองสุขภาพจิตดีแน่นอนนะครับสุขภาพแข็งแรงเป็นอันดับหนึ่ง เงินทองในกระเป๋าเป็นอันดับสองนะครับ สองอย่างนี้ถ้าอยู่ในตัวเรารับรองนะครับ เวลาจะทำการทำอะไรการคิดการอ่านอะไรนะครับก็จะ มีความสุขนะครับมีความสุขนะครับสดชื่นแจ่มใสนะครับสวัสดีนะครับก็ท่านหนึ่งนะครับเฮียของผมนะครับเฮียสุวัฒน์ ม่วงสิรินะครับก็วันนี้ก็ออกมา หลายคนนะครับหลายท่านนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ เฮียสากล ม่วงสิรินะครับ พี่หมอนะครับสามารถม่วงสิรินะครับก็มานะครับรวมถึงคุณสมปองสมชัยนะครับคุณสมศักดิ์ สมยศนะครับม่วงสิริ เราชาวม่วงสิริมาร่วมด้วยช่วยกัน ทำความดีนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวบางบอนได้มีกิจกรรมดีๆในวันนี้ในวัน ต้นปีนะครับวันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะครับให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นอันดับหนึ่งนะครับอันดับสองก็ให้มีเงิน เต็มกระเป๋านะครับ สองอย่างนี้ก็จะส่งผลให้เรานะครับเวลาจะทำการทำการอะไรสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับ ทำการทำงานอะไรนะครับก็จะ ได้ประสบผลสำเร็จนะครับทุกประการนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับในปี มะเสงนี้นะครับปี งูเล็กงูทองนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เริ่มต้นปีนะครับใส่บาตรแล้วนะครับก็จะได้จิตใจแจ่มใสนะฮะถ้าไปเห็นโดนล็อกล้อนี่จิตใจไม่แจ่มใสแล้วยุ่งแล้วนะครับก็ฝากที่ตำรวจด้วยนะครับขอบคุณทางสน.บางขุนเทียนนะครับที่มาอำนวยความสะดวกดูแลจราจรด้วยนะฮะดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยกับรถลาด้วยขอบคุณทางสน.บางขุนเทียนขอบคุณทางท่านผู้กำกับด้วยนะฮะขอบคุณอย่างสูงเลยนะท่านคง มีคำสั่งมานะครับขอบคุณที่ตำรวจทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ นะฮะท่านคงจะเห็นนะครับสักพักเดียวนะฮะตอนนี้ ทางทีมงานก็เริ่มเก็บนะครับเริ่มเก็บโต๊ะ ที่วางข้าวสารอาหารแห้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเริ่มเก็บแล้วตอนนี้เก็บไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะเรียบร้อยนะครับส่วน พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ มาใส่บาตรด้วยกันก็ มาตรง ประลัมพิธีพระเก้ารูปก็รับบาตรได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะพระคุณเจ้าเก้ารูปก็จะมา นั่ง นะครับ มานั่งนะครับฉัน
จบเลยเด้
นะฮะฉันข้าวนะครับ
แล้ววิธีเลยเด้
ตอนเช้านะครับแล้วก็ยังฉันนะครับยังมาใส่บาตรกันฉันอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง สละเวลา
ตอนนี้กำลังจะ กลับบ้านพี่น้องเพราะว่า วิธีการใส่บาตรเพิ่นก็สิ้นสุดลงแล้ว
ร่วมกันนะครับในสามแยกบางบอนทุกปีนะครับทุกวันที่หนึ่ง
เพิ่นก็เก็บแล้วพี่น้อง
มกราคมนะครับ
เอาละพี่น้องมาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน
ก็เวลาสิบโมงนะครับเจอกันนะครับ แน่นอนนะครับวันที่หนึ่งมกราคม
ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์
ฝากพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็กดติดตามเด้อพี่น้อง จะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
ประชาชนชาวบางบอนนะครับ ปีนี้ก็ขอให้นะครับมีความสุข
ไปบอกกลับบ่
สุขภาพแข็งแรงทั้งปี
บอกกลับบ่ ยาย
นะครับ
จะ
คือ
จะจะไปสไล
กระเป๋าทั้งปีนะครับ
อ๋อต้องไปสิกลับได้ป่ะเนี่ย
ที่แจ่มใสนะครับ
เอาพี่น้องไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายพบกันใหม่ คลิปหน้าพี่น้อง
ก็